สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่สำทำเกษตรนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปู่สำจะมาเก็บข้าวนะครับ ดูข้าวของปู่สำนี่ จะมาเก็บใส่สอบเพราะว่าเก็บเกี่ยวหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วตากแห้งแล้ว ก็จะเอามาบรรจุกระสอบ
วันที่บรรจุใส่สอบนี้ทำยังไงคะปู่สำ
ครับ อ๋อเดี๋ยวปู่สำจะทำให้ดูนะจะตัก เลย ก็เก็บไว้ว่าให้
มีลักษณะอุปกรณ์มีอะไรบ้างไปสาธิตให้ดูหน่อยนะคะ
อ๋อก็มีรถตัก มีรถตักมาดู
อุปกรณ์ วันนี้ปู่สำจะมาสาธิตอุปกรณ์การกรอกข้าวนะคะ วันนี้กรอกข้าวใส่กับถุง
ก็ใส่ถุงกรอกข้าว
จะมาสาธิตให้ดูนะคะ FC
ครับมีรถ
ขั้นตอนแรกก็คือรถตักใช่ไหมปู่สำ
ตัก
เดี๋ยวปู่สำจะสาธิตให้ดูนะคะ FC วิธีการตักข้าว
รับกล้อง รับกล้อง
กลับกล้องก่อน ดูปู่สำจะทำให้ดูนะคะ FC วันนี้ มาช่วยถือกล้องให้ปู่สำ ทำเกษตร สาธิต ตักข้าวให้ดูนะคะ FC มาเป็นกำลังใจปู่สำก่อนนะคะ ปู่สำเป็นคนขยันนะคะ อายุ 74 ปีแล้วยังไม่เกษียณงาน ยังทำอยู่ เพราะว่า ไม่มีใครทำต่อ ต่อไปก็จะได้พักผ่อน ตามอัตภาพ ช่วงนี้สู้ๆก่อนนะปู่สำ ตักใส่ ตรงนี้นะคะ มีเครื่องทุ่นแรงนะคะ FC มีเครื่องทุ่นแรง มีพนักงานช่วยคนหนึ่งนะคะ FC มาถึง ลานข้าวก็นึกถึงอดีตตั้งแต่ย่าหน่อยทำเกษตรเป็นเด็กเล็กนะคะ สมัยก่อน เวลาทำลานข้าวนี้ต้องไปตักน้ำ มาผสมขี้ควาย กวนๆให้เละๆเละๆแล้วก็ ปัดไปปัดมา เหมือนไอ้เขาเรียกว่าทาลานประมาณนี้แหละเขาเรียกว่าทาลานนะคะเอาขี้ควายมาทา สมัยก่อนนี้น้ำมันก็ไกลเนาะค่ะ FC ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเปิดปากหน่อยนะคะ FC ไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะ สมัยก่อนนี้มันไม่มีผ้าแงงเขียวนะคะก็ต้องทาลานเอา ย่าหน่อยเป็นเด็กเล็กประมาณป.3 ป.4 ประมาณนี้แหละ ไปหาบน้ำโน้นหนองสาใกล้ๆโน่น มาทาลาน กว่าจะเสร็จนี่โอ้แสนเหนื่อยลำบากนะคะ FC เหนื่อยมากเลย ย่าหน่อยก็เคยไปรับจ้างหาบน้ำทาลานด้วยนะคะ FC หาบหนึ่งเขาจะจ้างสลึงหนึ่ง หาบก็เดินตามคันเทนาไกลไกล ค่อยย่องค่อยเดินไปกว่าจะถึงสระน้ำนี่ลำบากแสนลำเข็ญนะคะ FC เพราะว่า สระน้ำแต่ก่อนนี่มันอยู่ไกลมันไม่เหมือนทุกวันนี้มีน้ำประปามีบาดาล มีคลองชลประทานมีสระน้อยสระใหญ่ แต่ก่อนนี้สระมีสระเดียวอยู่ใกล้ๆ ทั้งหมู่บ้านตัก ไปตักด้วยกันรวมกันนะคะ FC แต่ทุกวันนี้มัน มีแมคโครมีอะไรตัก กลสระ สระกักน้ำกักอะไรก็มีอยู่ใกล้หน่อยบางทีก็มีบาดงบาดาลก็ไม่ลำบาก แต่ก่อนนี้ลำบากมาก จะทาลานแต่ละทีนี่โอ้ยไปหามาตั้งไกลนะคะ FC ลำบากมาก วันนี้ย่าหน่อย ก็มาช่วยปู่สำเก็บข้าว ย่าหน่อยก็ไม่ได้ทาลานเหมือนแต่ก่อนหรอกเดี๋ยวนี้มันมีคอนกรีต ชาวบ้านเขาก็เหมือนกันไม่ได้ทา บางคนก็ไปตากที่วัด สนามวัดเดินวัด บางคนก็ตากถนนหนทางคอนกรีต ถนนทางรถ ที่ไม่ใช้งาน ก็มีเยอะแยะนะคะเดี๋ยวนี้สบายไปเยอะ เพราะว่า มันทันสมัยแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ ไม่มีที่คอนกรีตไม่มีที่ถนนหนทางไม่มีเดินวัด เดินวัดแต่ก่อนนี้มันก็เป็นหญ้าเป็นอะไรไม่เหมือนทุกวันนี้เทคอนกรีตไปหมด โทรศัพท์เข้าแล้วค่ะ FC ยกมา เครื่องตรงข้าวนี้ก็ออกแบบเองนะคะ FC คุณพ่อเป็นคน คุณพ่อปู่สำทำเกษตรเป็นคนหัวประดิษฐ์ หัวประดิษฐ์มากเลยนะคะ เอาของเศษของเก่ามาประดิษฐ์ เป็นเครื่องใช้ไม้สอย สะดวกสบายนะคะ FC สุดยอดหัวประดิษฐ์เลย เทลงแล้วก็เป่าลมไปในตัว สวัสดีปู่สาม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่สำทำเกษตรนะครับ
วันนี้ปู่สำมาตักข้าวเก็บข้าวใช่ไหมคะ
มาเก็บข้าววันนี้
แล้วก็จะขอสัมภาษณ์หน่อยเอา
ครับ
มายืนตรงนี้หน่อยมันรู้สึกมันเงาเงา
ครับผม
จะขอสัมภาษณ์หน่อยปีนี้ทำนากี่ไร่
โอ้ประมาณ50กว่าไร่
50 กว่าไร่แล้วจะขายเลยหรือว่าจะเก็บไว้
อ๋อ
รอราคา
ตอนที่เก็บเกี่ยวแล้วขายไปประมาณ2 รถ ก็เหลือก็มาเก็บไว้ก็จะตากรอราคาเพราะราคามันลดลง
รอราคาก่อน มัน รอราคามันน่าจะขึ้นใช่ไหมความคิดเห็น
ครับ ครับรอราคา
แล้วก็ จะเก็บไว้ก่อนเนาะเป็นนะว่าจะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเพื่อราคามันรัฐบาลช่วยพยุงราคาหรือว่ากรมการข้าวจะ พัฒนาข้าวยังไงเพราะว่าข้าวตัวนี้เป็นข้าวอินทรีย์ข้าว
ข้าวตัวนี้เป็นข้าวอินทรีย์
แปลงใหญ่
สวยงามใช่ไหมคะ
สวย
เป็นว่าปู่สำจะเก็บไว้เนาะ
เก็บไว้ก่อนรอราคาสักพักหนึ่งหลัง
อ๋อ รอราคาสักพัก
อาจจะเป็นหลังปีใหม่
อ๋อ
ให้ข้าวราคาถึงกิโลละ15,000 18,000ละ
ประมาณนี้เนาะ
ตันละ18,000 ก็
เป็นความหวังของชาวนาเนาะ
เดี๋ยวนี้มันตันละ15,000ก็อยากจะเพิ่มอีกสัก2 บาท 3 บาท
เพราะว่า
เป็นตันละ20,000นะอย่างนั้นนะเหมือน
โอเคเนาะ เป็นว่า
ก็เก็บไว้ เพื่อ
ขอบคุณ FC เนาะที่
ครับขอบคุณทีนะข้าวนี่ก็เพิ่งจะเก็บได้นี่เหลืออีก1 2 3แล้วก็อยู่ข้างในอีกก็ประมาณ40กระสอบ
อ๋อกระสอบใหญ่ใช่ไหมคะ
40 กระสอบใหญ่กระสอบละ500 600 กิโลอ๋อ
500 โลเนาะ อ๋อโอเค
มาเก็บวันนี้
แค่นี้ละค่ะ
ขอบคุณพี่ซีที่ติดตามนะครับผมปู่สำทำเกษตรย่าหน่อยสร้างเกษตรเมเดตอรี่ครับผม
ขอบคุณมากๆ
ครับ ที่มาตากข้าว มาเตรียมเก็บข้าวไว้เพราะว่าข้าว ตากแห้งแล้ว ตั้งแต่วันที่10กว่า ตากเก็บไว้ เพราะว่าข้าวปีนี้ก็ขายไป ประมาณ ได้ประมาณ 4-5 ตัน ก็เลยว่ามันราคามันลดก็เลยมาตากพอตากแล้วราคามันขึ้นก็ยังไม่ได้ขาย ก็รอให้ราคาให้มันราคาอีกสักหน่อยเก็บไว้ เพื่อเก็บรอขาย
ประมาณเดือนไหนละปู่
ประมาณเดือน ปีใหม่นะมกราคมกุมภาเนี่ย
ปีหนึ่งปู่ทำนาได้กี่ตันคะ
ประมาณ20กว่าตัน
อ๋อ 20
แต่ปีนี้ก็จะได้มากกว่า
อ๋อ
24-25 ตัน
อ๋อ
แต่ลงทุนเยอะ
ลงทุนเยอะเนาะ
พอดีแต่ว่าคุณปู่นี้มีทุกสิ่งทุกอย่างรถไถรถเกี่ยวรถตากรถอะไร
อุปกรณ์ อุปกรณ์ทุ่นแรงเนาะ
อุปกรณ์เครื่องทุนแรงมีเยอะก็เลย
อืม
อยาก จะมาทำลองดูอันนี้ก็ของคุณปู่นี่ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยทำนาเนี่ย หนึ่ง ไถก็จ้างแรงงานเขาเป็นรายวัน
อ๋อ
แล้วก็มาปั่นก็เราก็มาดู
อุปกรณ์เราเองว่างั้นเถอะ
ว่าผลผลิตว่า อุปกรณ์เราเองแล้วก็มา
อ๋อ
หว่านข้าวแล้วก็ดูหญ้าดูอะไรให้มันมีนี่
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำเองเหมือนกับลงมือ แต่ ไฮตักนี่ทำเองเพราะว่าเรามันเป็นเครื่องทุ่นแรงเรามี ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็จับโน่นจับนี่เราก็ไม่ได้
อืม
อะไรหนักหนา
อืม
มีแต่เอารถ ตัก
อ่า
ใส่นี่ก็พอแล้วก็รอราคาสักประมาณ
อ๋อ
สักเดือนสองเดือน นะ ให้ถ้ากรมการข้าวเขาอนุมัติว่าจะได้เท่าไหร่อันนี้เป็นข้าวอินทรีย์ข้าวเกษตรอินทรีย์ข้าวนาแปลงใหญ่
อ๋อ อ๋อ
กลุ่มหนองมะแตวไร่ ราคาก็เพิ่มจาก โรงสี นิดหนึ่งครับ
โอเคเนาะ
โอเคนะครับขอบคุณมากที่
อ่า
FC ติดตามดู ช่องปู่สำทำเกษตรตอนเกี่ยวไม่ได้ทำเพราะยากยุ่งยากกับหลาน
อืม
ก็เลยไม่ได้ทำขอ
อืม
ขอบคุณ FC มากโปรดติดตามปู่สำทำเกษตรด้วยนะครับอีกเช่นไรก็จะทำนาปังนะเพราะว่าน้ำมันเยอะอยู่
โอเค
ครับผม